อย่าสุไลเริ่มถิ่มพงพันพี่น้องเก่าพี่น้องเอ้ยอย่าศิลาเสียเงาหานยองพื้นดี ให้เฮาหักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้อย่าสิเพศแต่งมางคือน้ำถือข้าวเหนียวนะครับ ป้าครับไปเบิ่งกล้วยน้ำกันครับผมไปถามราคาเบิ่งว่าจะถึงจะแพงยังไงในบรรยากาศผ้ายกมือนี้ครับ ฝนตกมาเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวสุริยาด้วยครับเด้อป้าครับไปเบิ่งกันมากันครับผม ย่างเลาะมาทางนี้ครับผม <coughs> เลาะมาเบิ่งกล้วยซะก่อน มาเบิ่งโซนนี้พอสวัสดีพอ เจ้าไพ่ตั้งวันที่หนึ่งแม่นบ่นี่ให้โชคหมาได้เด้อสวัสดีครับ ไป ย่างเบิ่งบรรยากาศ หาเบิ่งกล้วย คุณหน้าผู้หญิงครับผมสวัสดีครับ ได้มาจากโตมาเนี่ย <coughs> ผู้พ่อแม่นี่ ปาดมางามเถอะบ่นี่
ลูกเบิ่ม
<coughs> ลูกเบิ่มพันล้านเป็นบ่เบิ่มพันล้านก้นดีก้นงาม
สูงนั่น
กกหางใหญ่ แข้งขาดี หางใหญ่
ซื้อให้ที่ละสาม
ควายตัวนี้ถือว่าดีครับ ลูกเบิ่มพันล้านครับหน้าตาดีสาวน้อยพ่อ7 เดือนไปหรือ10 เดือนไป
ปีแล้วค่ะ
ปีแล้วเนาะ <coughs> ความสูงเท่าใดได้วัดเบิ่งไป ประมาณ130ขึ้นเนาะ30 บวก หน้าตาตาแต้มแจ่มจ้ำเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
29,000ค่ะ
29,000 29,000พอได้ต่อรองมาได้ควายตัวนี้งามแท้แน่นอนครับผม เอาจังเสียซะถามเบอร์ซะเอาสิได้ขายอยู่
96816
096
16
816
8990
8990จากห้อยทั้งใดนอครับผม
พุ่มค่ะ
เอามาเดียวกันก็บ้าวสุริยะอีกเลยตัวนี้เสียแล้วพ่มก็ได้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เงินไหลน้องท่องไหลเข่าเต็มกระเป๋าเจ้าเด้อร้อยล้านพันล้านครับผมบ้านหลังจากเมืองกล้วยงามลูกๆเมืองพันล้านเนาะเดี๋ยวบ้านสุริยะสิพาพี่น้องย่างเราไปเบื้องโตต่อไปนะครับผม ครับอันนี้พี่น้องเฮา ลูกลาวัดที่ลูกลา ได้มาหลายบ่มื้อนี่
ได้พอพันนะครับ
โอ้เดี๋ยวพ่อพันเดี๋ยวสิย่างไปเบื้องเด้อป้าบ่นี่ ลูกลาวัดที่ลูก ได้มาจากโตลูกลามื้อนี่
ตัวเดียวจ้ะ
โตเดียวแขนแขนเนาะ <coughs> โตเดียวกันแขนโอ้หน้าตาดีใช่ไหมท่านได้พ่อ8 เดือนไปนี่
7 เดือน
ได้7 เดือนเนาะ <coughs> หน้าตางามใช่ไหมแม่นลูกของโตใดเนาะ
ลูกเพชรสยามจ้ะ
เพชรสยามโอ้อ่อนซ่อนเอิกบักพร้าวใหญ่ตีนเล็บแข้งขาดีกำไรขาข้างหลังก็มีหน้าโอ้เล็บ ประกันตำนี้เนาะ
การตำนี้จ้ะ
ประกันตำนี้ <coughs> ความสูงเท่าใดเนาะครับนี่
124
124 125เนาะ124บวก ลูกของเพชรสยามโอ้ยอ่อนซ่อนหางเนาะ หางใหญ่ๆหางใหญ่ก็แขน <coughs> นี่ครับตัวแม่เนาะ ก้นบักตัวผู้ที่ก้นงาม ก้นดีก้นงามควายตัวนี้เอายังเสียซะบ่ถามหลายดอกเปิดราคาไว้เท่าใด 29,000เนาะ ราคานี่ราคาต่อรองกันเนาะ พี่น้องพ่อได้อยากได้ควาย7 เดือนลูกเพชรสยาม ลูกผู7 เดือนกว่า ประกันตำหนิ เอาฝากเบอร์ซะลูกหลา
061
061
085
085 0025จากห้อยทั้งในเนาะครับผม
เจริญฟ้าคุณ
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมสวัสดีครับผมสวัสดีครับป้าครับหลังจากเบิ้งกล้วยงามแล้วก็จะย่างเลาะไปหาพี่หาน้องอีกต่อไปนะครับผม ไปหาเบิ้งตัวดีๆงาม นี่ครับกล้วยก็งามหลายวันนี้นะผู้หญิงสวัสดีครับท่านได้ยักตัวไป
เคยหน่อยจ้ะ
ของเจ้าติทอดใดเจ้า
เมื่อกี้นี่
ฮะ
ซื้อมา16,000แล้วจ้ะ
<coughs> ซื้อมา16,000ปานนี้สิขายเท่าใดบ่นี่
ขายสิขาย19,000นี่แหละ
สิขาย19,000ผู้ใดอยากได้ยังคอยติดต่อมาเนาะจะสั่นฝากเบอร์จะเข้านี่เปิดราคาไว้แล้ว19,000
ไอ้064
064
876
876
8880จ้ะ
8880จากห้อยทาง
ห้อยทางกาฬสินธุ์จ้ะ
โอ้เจ้าเก้าเจ้าเดิมคุ้ยแม่ลูกของโตได้เจ้าหูบ่
ไอ้เพิ่นบอกว่าลุงเพิ่นไปเอาเอกสารอยู่
โอ้เป็นเอกสารเนาะจังไดโทรมาถามเนาะครับเนาะสวัสดีครับไปครับพี่น้องโศกหมานยางเลาะมาทางนี้สักก่อนมันยางเลาะหาพี่หาน้องก่อนหาคุ้ยตัวดีๆงามเนาะครับผม ยายหัวหน้าสวัสดีครับ ได้มาหลายบ่มื้อนี้
บ่มีครับอาจารย์
โอ้จะสั่งกับโศกหมานเด้อ ไปใส่ละไอ้เจ้า
มานี่นะครับรถ
รถซะก่อน <coughs> โอ้ครับควายงามตัวนี้แม่ นี่ก็งามอีกตัวหนึ่ง ควายงาม แล้วเปิดเท่าใดหัวหน้า โอ้จะคุยกันก็เด้อไป เดี๋ยวยางเรามาทางนี้ครับผมมัน เรามาเบิ่งซะก่อน ยางเรามาทางนี้ เท่าใดก็ตัวนี้
เป็น29,500
29,500ลูกตัวใดหูจักบ่
ลูกสร้างอุดรครับ
สร้างอุดร จักเดือนนอเฮือนนี่แม่
9 เดือนครับ
9 เดือนแม่นบ่29,500 ต่อได้แม่แม่นบ่
ครับต่อได้ครับ ตัวแม่ครับตัวแม่
ตัวแม่แม่ดีแม่งามก้นดีก้นงามสะโพกงามครับกล้วยตัวนี้29,500แข้งขาดีสูงตัวใดเอก
130ครับ
130บวกเนาะ บ่ถามหลายดอกสิได้ขายโยฝากเบอร์ซะเอา
080ครับ
080
757
787
757ครับ
080 757
7937ครับ
วางได้ก็
7937
7937จากห้อยเอกเจ้าเก้าเจ้าเดิมสวัสดีครับ ครับผมมาครับพี่น้องเอาอย่างเราไปเบื้องตัวต่อไปนะครับผมโทรมาเด้อครับเด้อ หลังจากออกจากห้อยเอกนะครับย่างมารอนี่จะเข้าครับมาเบิ้งควายดีควายงามครับนี่ควายสายพันธุ์สายแคะสายย่อควายเตี้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เป็นยังไงลูกหลานได้มาจากโตลูกหลานมานี่ ได้มาโตหนึ่งนี่ครับควายตัวนี้ความสูงในวัดเบิ้งไปครับว่าสูงต่ำปานไหนครับผม สูงประมาณเมตรฮอดเมตรบ่
เมตร15
เมตร15ว่าติเอาเครื่องควายทองเนาะ
มันสิท้องอยู่บ่
แม่นเนาะคือแม่ เพราะว่าควายตัวนี้ท้องย้อนเลยแม่ คันอีก2 เดือนท้องติดดินผู้นี้บ่ธรรมดาที่ควายตัวนี้ น้มเนี่ยน้มกับใครเลยแม่ เท่าไหร่ล่ะครับวันนี้ถามราคานี่ครับผม55,000 55,000ควายตัวนี้ ตาแต้มแจ่มจัน รูปรอตาแต้มแจ่มเอาจักสี่ซะ ถามเมื่อได้ว่าขันขาย55,000นี่หาใจพี่น้องเพิ่นอยากโทรมานี่สามารถโทรมาได้บ่ เอาเบอร์ได้ครับผมบัดนี้
084 ครับ
084
031 ครับ
031
8844 ครับ
8844จากห้อยยังครับผม
ห้อยฟุกร้อยเอ็ดครับ
เอ้าเจ้าเก้าเจ้าเดิมสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ้านเดียวกันครับบ่าวสุริยานะครับเอาพี่น้องสนจิตสนใจสายย่อควายตัวนี้มีโอกาสท้องครับเพราะว่าท้องใหญ่ท้องย้อนนะครับเพิ่น แต่ว่าก็ต้องไปตรวจดูสักก่อนครับเนาะเอาจังสี่โทรมาเด้อลูกหลานเด้อสวัสดีครับ ลูกหลานสวัสดีลูกหลานสวัสดีครับได้มาบ่มื้อนี่
บัวครับมาหาเหรียญครับ
มาหาเล่นเล่นกันมีแนวใดเนาะ
ครับผม
โอ้โศกหมานโศกหมานเด้ออยู่ทางไหนก็บ้านเจ้า
อยู่สาขามครับ
สาขาม ไม่บ้านใกล้กันก็บ่าวสุริยาอยู่เด้อ
ครับผม
เอาเงินไหลนองทองเต็มของกระเป๋าเด้อสวัสดีครับมาพ่อลูกพ่อหลานทางจังหวัดมหาสารคามเขาว่าสารคามน้ำบ่ต้องตัวนี้น้ำกำลังมาเด้อ
ครับกำลังสิสวนนี้แล้วครับ
น้ำกำลังสิท่วมไป่ะยางช่วยเย็นนี้พายุฝนครับพายุฝนฤดูหนาว ป่ะครับยางมาทางนี้ครับผมบัดนี้ ยางหาพี่หาน้องจะเข้า <coughs> นี่ครับ พี่น้องเพิ่นเขามาซื้อมาขาย คนหลาย คุ้ยหน่อยครับมื้อนี้ <coughs> คุ้ยเขามาหน่อยแต่ว่าคนเขามาซื้อหลายครับนี่ ป่ะบรรยากาศครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับเป็นยังไงพ่อจักโตไปครับ เอาขอให้ได้โชคในหมานเด้อให้ได้ซื้อแล้วก็ได้เงินร้อยล้านพันล้านเด้อโชคดีครับผมสวัสดีครับ นี่ครับบรรยากาศพี่น้องเขามา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไป เวียดนามเขามาหลายดีครับ <coughs> จูงมาไอ้ผมสิไล่ก้นให้เท่าไดแม่ลูกคุณเนี่ย
ไป14ครับ
14ของเจ้าที่ไอ้ส่งมาได้เด้อไป14นี่ บรรยากาศการซื้อการขายมาดิพ่อ ขายเรียบร้อยเลยติ อ่ะเดี๋ยวสิไปกินกาแฟน้ำเด้อ ครับไป พี่น้องย่างมาเลาะมาทางนี้ครับผมมัน บรรยากาศถามคำเดียวจากเมือน30,000เวียดนามซื้อติฮะ เวียดซื้อเป็นบ่โศกหมานเด้อ ไปครับพี่น้องเฮา ย่างเลาะมาทางนี้ครับผม ขายเบิดเลยติบักลาเสียแดงนั่น เบิดแล้วบ่ โศกหมานเด้อได้แม่จักโตมันลูก เอาไปโศกหมานเด้อครับ นี่ครับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือ ราคาช่วงระยะนี้กัน กับพ่อไปพ่อมาพ่อค้าพ่อขายเท่าไดไอ้สองตัวนี่60,000กว่ามันไทยยังเป็นเวียดนามเสื้อ60,000กว่านะครับนี่ <coughs> ตัวละ30,000กว่าหน่อยๆเรียบร้อยแล้วครับ บ่ได้ ได้แล้วบอกห้วยขายแล้ว ส่งหมานเด้อ ไปครับพี่น้องเขายังรอพระท่านนี้ครับผม ขายแล้วที่ไอ้ ทอดได้ถามจะครับเนี่ยตัว 47,000แม่นบ่โซกหมานเด้อครับผม47,000ครับควายตัวนี้เพิ่นขายเรียบร้อยแล้วครับ เวียดนามซื้อแล้วครับเพราะว่าตีสเปรย์สีแดงแล้วครับผมมัน ไป ขายแล้วตี เจ้าขายแล้วตีไอ้ ทอดได้ถามคำเดียวนี่ราคา24,000ไปไล่ไปบ้านี่สองตัว24,000อันตัวถูกก็ถูกคู่ถูกก็ถูกคู่แพงก็แพงธรรมดาแล้วแต่ที่คุยกันได้นะครับผม ไปครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพาไปเบิ่งกล้วยตัวต่อไปนะครับ แจ้งเขามา คนซื้อคนขายในเวียดนามซื้อไว้เบิดแล้วครับผมนี่ เวียดนามซื้อไว้เบิด ตีสเปรย์เรียบร้อยครับมื้อนี้ขายเบิดแล้วครับ เวียดนามมันกระทางถ้าสิมาให้เอาไปคนส่งขึ้นรถ ก็ไปถ่าละเมื่อไหร่ก็ส่งขึ้นรถนะครับผม ไปยังหลอกมาทางนี้ครับผม โอ้ครับไอ้สวัสดีครับ เป็นยังไงเนี่ยมาจากตัวครับมัน นี่กับแมนมันบ่นั่นกับแมนอันนี้เท่าไหร่เนาะครับแม่ลูกคู่นี่
ลูก37ครับ
37 37,000น้อยเนาะ37,000 37,000โอ้โทษนะครับ 37,000 30,000ยี่ตีครับไอ้ลูก ผู้37,000ต่อรองกันได้น้อยเนาะ ต่อรองกันได้ตัวนั้นเท่าไหร่ครับแม่ลูกคู่นั้น
เศร้าเจ็ดหา
27,500กับลูกมันบ่ลูกแม่ลูกผู้ ลูกผู้ครับ27,500นะครับนี่27,500สองตัวนี่สองแม่สองคม เอายังสิใช่ถามเบอร์ซะครับผม
3
093
092
092
4352
84352จากย่ายทั้งในนอง เอากันเองวันเดียวกันก็บ่าวสุริยะสวัสดีครับผมโศกหมาได้เด้อ ป้าครับพี่น้องเฮา ย่างเลาะมาทางนี้ครับผมมัน เลาะมาทางนี้ เลาะหาพี่หาน้อง เลาะเบิ่งบรรยากาศเนาะครับ